อย่าเพิ่งเจ็บตัวยังไม่เลิก เออดีโบกไป ที่ว่าเล่นไปเดี๋ยวจะหลุด ดูน็อตดิ เอาเอา ไปเดี๋ยวนี้ รูปดิมันเพลินนะมันนิ่มๆมันไม่ได้เป็นขนนกแข็งๆอ่ะ นับไปเลยว่าจำนวนกี่เทค แล้วก็อันหนึ่งก็ทำตกอันหนึ่งก็ ลืมบท จะลองกินอันนี้ดู เผื่อมันจะดีขึ้น
ดี มาม ดีมาก
เช็ดช่วยครับ
เป็นไงบ้าง
อะไรนะฮะ ร้อนมากเลย พี่เบลร้อนไหม บอลอบอกร้อน เขาก็บอกร้อน อยากจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้ลุยกับคิวมาตั้งแต่ ฝนตกครั้งแรกจน อี พี <laughs> ตอนนี้เปียก อีกแล้ว
เอกหน้ามึนของพี่สาวยิ้มเพชรฆาตอยู่ดีๆ ไงไปอยู่ในคุกซะได้ อีกหนึ่งฉากสำคัญของ Dare to Love ให้รักพิพากษาที่จะได้ชมสัปดาห์นี้ แฟนละครต้องลุ้นกันสุดตัวว่ากวนเพื่อนและคุณพ่อจะช่วยคิวอย่างไร ซึ่งพระเอกกองทัพพีคก็มีความในใจหลังจากถ่ายฉากนี้มาบอกสีสันบันเทิงด้วยล่ะ
นี่คือไม่ใช่แบบสีโทนนะครับ เป็นสีโทนเดียว นี่คือของโปรดพี่ตั้งแต่เด็กเลยฮะ ขอโทษนะโรฟิน
สองหลอดครับ คันนี้พี่พีคยังไม่เข้า แต่ได้พี่ใหญ่จะเล่นให้พี่พีคกางร่มมารอแถวนี้
รอบไหมฮะ
แรงเหลือแรงเหลือ
เดินลายนี้นะพี่ก๊อฟ จ้า
เวลาวันนี้เป็นเวลาตีสองกว่าแล้ว โอ้โห
กี่โมงแล้วนะครับ
ตีสองกว่าแล้วครับผม
เราเหลือเยอะไหมวันนี้
เรานี่ซีนสุดท้ายแล้วครับผมวันนี้ แล้วเราก็จะเจอกัน อีกสี่ชั่วโมง ใช่ไหมไม่ถึงเกิน
ความตัวของพีคไหมคะ
ได้ครับ
เมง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 เปิดเหม่งครับเหงื่อเปิดเหม่งครับเหงื่อ โอ้โห แกงตัวเองเลยจ้า
น้องคนนี้ผลการเรียนที่ดีที่สุดในบรรดาที่มาสัมภาษณ์แล้วนะคะ หน่วยก้านก็ดูลุยๆเหมาะอยู่ทีมทิชาค่ะ
ไหนว่าทำงานบริษัทเครื่องสำอางเกาหลี
ผมไม่ได้พูดสักคำนะครับว่าทำผมเลือกเรียนนิติพี่คนหนึ่งครับ เขาเป็นทนายที่
แล้วทำไมถึงอยากเป็นทนาย
เพราะผมเคยบอกพี่คนนั้นไว้ครับว่าผมจะเป็นทนายแบบพี่เขา
ไม่ไม่ก้มเนาะ เหมือนเราสัมภาษณ์กัน
สบายสบาย
ใช่น้องน้องนั่งอยู่
ตลอดเวลา
นั่ง
เป็น
คนบางคนที่อยากเป็นทนายเพราะ
คนบางคนยังอยากเป็นทนายเขาต้องการลบคำสบประมาทของแฟน
เรากำลังจะขยับก็จะหันไปที่
อย่าใช้อารมณ์สิครับ
อ่านี่หัน อ่าไม่จบไม่จบ
นักกฎหมายจะต้องไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวมาทำคดี เพราะมันจะทำให้เราด่วนสรุปจนมองข้ามข้อเท็จจริงไปและเหมือนกับแก้วกาแฟที่มันวางอยู่บนหัว ไม่จำเป็นต้องมีกาแฟอยู่ในแก้ว
อยู่ดีๆใจมันคิดถึงเธอไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วันจากที่ฉัน